สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เรามาเริ่มปีใหม่แบบดีๆนะ เริ่มต้นที่ตัวเราเนาะ อ่า วันนี้คือมีแผน เอ่อ ผมกำลังจะไปขับรถรอบเมืองนะครับ พอดีคือเราไม่ค่อยได้ทำงานตลอด แล้วก็ไม่ได้รถมันไม่ค่อยได้ใช้ แบตเตอรี่มันเริ่มอ่อนอะไรประมาณประมาณนั้น คือรถวิ่งทุกวันก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่อะไรเงี้ย คือเครื่องยนต์ไม่ค่อยร้อนเลย ก็เลยขับออกมานอกเมืองวิ่งรอบสุราษฎร์ธานีครับ วันนี้ตรงที่เห็นนี่คือสะพานศรีสุราษฎร์ธานีนะครับ สะพานศรีสุราษฎร์ เออ แล้วกำลังลอดใต้สะพานอยู่ จะวนไปแล้วก็จะ ถ่ายบรรยากาศวิวไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มีแผนจะไปทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเจอวัดไหนก็ที่ตั้งตั้งใจไว้ก็จะ แล้วแต่นะ เจอวัดไหนอะไรที่ในทางสะดวกที่เราขับไปเราก็จะ แวะไปทำบุญกันแล้วกันเนาะ เนี่ยบรรยากาศสุราษฎร์ธานีครับวันนี้อากาศสดใสมากๆ หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้กำลังยูเทิร์นเนาะ จะไปขึ้นสะพานศรีสุราษฎร์นะครับ ก็เป็นสะพานที่สูงที่สุดในภาคใต้นะครับ เรือน้ำมันนี่สามารถแล่นผ่านแบบชิวๆได้เลย สูงมากๆนะครับ ก็คือ เอ่อ เป็น เนี่ย แหม ถึงป้ายแล้ว ก็คือสะพานนี้มันเป็นสะพานที่วิวสวยนะครับ แต่ว่าช่างหนึ่งก็เคยมาถ่ายทำรีวิวอะไรหลายรอบแล้วนะ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งก็มีความทรงจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็แวะแอบถ่ายวิวบรรยากาศสวยมากๆนะ สวยวิวไม่ได้ขึ้นมานานแล้ว ขึ้นมาแล้วแหละแต่ไม่กล้าลง เพราะว่า นะ เคย เคยเป็นข่าวอยู่อะไรเงี้ย คือทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ย ก็เลยแบบรู้สึก ไม่ค่อยสบายใจเวลาลง แต่ว่านิดนึง แต่ว่าก็เสียอยู่ดีนะวันนี้ ทำแว่นตาหล่นข้างบนสงสัย ช่างมันเถอะ ซื้อมาแพงแพงแว่นตา แต่หล่นลงไปแล้ว ช่างมัน อะไรที่ศูนย์ได้มันเสีย หายแล้วก็ช่างหัวมันนะ ก็ขับรถไปเรื่อยๆครับ ดูบรรยากาศนะ ฟ้าสวยๆเนาะ ข้ามสะพานมองซ้ายขวาก็วิวเนาะ ก็ สบายใจนะครับ สีเขียวๆออกมานอกเส้นทางหน่อย นะ จะได้ชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์หน่อย นานนะครับ คือทางที่ผมจะเข้าไปก็คือวนเข้าไปทาง สะพาน ไอ้ ไอ้ทางในบางเนาะ มันก็จะทะลุออกที่เกาะลำพูอ่ะ เออ เนี่ย บรรยากาศ สุราษฎร์ธานีครับ ก็เป็น นะ ขับรถ ขับรถอ่ะ เออ ขับรถเที่ยวอะไรประมาณนั้น แล้วให้รถมันได้ออกกำลังกายมั่งอะไรเงี้ย แล้วก็เราจะได้ชาร์จแบตเตอรี่อะไรอย่าง อย่างว่าน่ะ นี่คือทางในบาง ช่างหนึ่งคิดว่าทางเส้นนี้เป็นทางที่สวยเส้นหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็มัน มันแค่แบบวนรอบเมืองเฉยๆอะนะ ขับรถเล่นได้นะ อ่า แล้วผ่อนคลายได้ด้วย คือบรรยากาศสองข้างทางคือเขียวชอุ่มพุ่มสวัยนะ จะมีคลองอยู่ซ้ายขวาเราก็จะเห็นนะ จะมีคลองมีสะพานมีอะไรอยู่ บรรยากาศสดใสมากๆครับ ขับรถสบายๆนะ สุราษฎร์ธานีครับ เดี๋ยวก็จะไปทะลุตรงที่เกาะลำพูนะ เราก็จะข้ามสะพาน อ่ แม่น้ำตะปีไปแล้วก็เข้าไปในเมืองแล้วก็จะไปแวะวัด ไตรธรรมรามพอดีช่างหนึ่งเห็น เขากำลัง บูรณะพระองค์ใหญ่อยู่นะตรงที่วัดไตรธรรมรามเดี๋ยวจะแวะไปทำบุญค่าน้ำค่าไฟนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นตามกำลังเนาะแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับเนี่ยวิวสวยเนาะ ในบางสุราษฎร์ธานีครับเนี่ยถนนในบางสวยมากๆเลยนะสุราษฎร์ธานีนะ เออเก็บภาพบรรยากาศมาฝากไง เออ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพดีคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะครับแล้วก็ คุณพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายก็มีลูกหลานให้ได้พึ่งเนาะเออนั่นแหละก็มีโชคมีลาภกันตอนนี้กำลังจะขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำตาปีนะครับตอนนี้ขวามือก็จะเป็นเกาะลำพูเนาะนี่ขึ้นสะพานนะครับกลางคืนจะสวยงามมากๆแต่เมื่อคืนช่างก็คือไม่ได้ออกมาเนาะเพราะว่าอะไรก็คือข้างบ้านก็มีเขาเลี้ยงปีใหม่กันอะไรนิดๆหน่อยๆนะเราก็ กินกันซีฟู้ดกันอะไรเงี้ยแต่ตอนเช้าก็เลยคิดว่าอยากทำบุญนะค่าน้ำค่าไฟเล็กๆน้อยๆตอนนี้ก็ลงนะครับคือซ้ายมือนี่จะเป็นศาลพ่อหลักเมืองตัวนี้จึงสี่แยกเนาะ สี่แยกพ่อหลักเมืองนั่นเองนะครับแน่สาธุสาธุขอพรพ่อหลักเมืองเดี๋ยวขอพรพ่อหลักเมืองเดี๋ยวแวะมาอีกทีนึงอ่ะถึงที่หมายแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่วัดไตรธรรมรามกัน